มันผ่านช่วงทรมานสุดมาแล้ว
ใช่
ช่วงทรมานสุดคือน้องไปยังต้องเรียนอยู่เมืองไทย
ใช่
ตอนนั้นอาปูจะต้องมาอยู่ที่ดูไบใหม่ๆ
ใช่
เขาบอกตอนนั้นแหละเป็นช่วงที่ทรมาน
คือตอนนั้นเนี่ยเดิมทีเราคิดว่าลูกเนี่ย เมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศลูกจะไปอยู่ด้วย
อืม
แต่เนื่องจากเขาเรียนเขามีช่วงที่จะต้องเรียนเขาก็ไม่อยากเสียการเรียนในการปรับตัวเพราะว่าอีกสามปีเขาก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาก็อยากอยู่กับแม่เขาก็สับสนแล้วเขาก็แบบเขาก็ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงเราก็คิดว่า นั่งดูลูกแล้วลูกก็ซึมมาก็เลยคิดว่าเราก็ต้องเลือกให้สิ่งที่ลูกมีความสุขเราก็ยอมเจ็บปวดไปเพราะว่าอะไรที่ลูกมีความสุขคือความสุขของแม่ก็เลยให้เขาอยู่ไทยแล้วก็รอตั้งตารอเขาก็ในที่สุดใช้เวลาอีกสามปีแต่เขาบอกว่าไปสัญญากับแม่นะว่า
อืม
ช่วงที่ไปอยู่เมืองไทยไปจะเป็นเด็กดีไม่ให้แม่กังวลแล้วไปก็จะสอบเข้าโรงเรียนที่ดีๆให้ได้
แล้วเขาทำได้แล้วด้วย
แล้วเขาก็ทำได้เขาก็เป็นเด็กดีจริงๆเขาก็ไม่ให้แม่ห่วง